สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้วรพล.อีสานบ้านโนนครับ มาเลาะท่งเลาะท่าพี่น้อง มาหว่านปุ๋ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ เอาบรรยากาศข้าวเขียว ข้าวผายพี่น้อง ข้าวผาย มาหว่านปุ๋ยข้าวผายก่อนนะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ รอบๆ มาเล่นท่งพี่น้องมื้อนี้นะครับ ข้าวเขียว กำลังเขียว มาหว่านปุ๋ยหมากพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง หว่านปุ๋ยแล้วล่ะพี่น้อง หว่านปุ๋ยหมาก ฮ้อน ฝั่งนี้ข้าวผายพี่น้อง หว่านปุ๋ยแล้วๆ ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไฮ่มันเพิ่นนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไฮ่มันพี่น้อง เขียวงามพี่น้อง ไฮ่มันเพิ่นกำลังเขียวเลยพี่น้อง มีทั้งไฮ่มันสำปะหลัง เขียวงามคัก ถืกฝนครับ ก็มันสำปะหลังนี่พี่น้อง มันแก้วก็ปลูกเบิ่งนี่พี่น้อง เคียมันแก้วเด้นี่ เคียมันแก้วปลูกแซมกับมันสำปะหลังพี่น้อง เขาท่าอยู่พุ้น เพิ่นปลูกแซมกันกับมันสำปะหลังครับ ยังบ่เป็นหัวดอกพี่น้อง มันแก้วนะครับ มันสำปะหลังก็ยังบ่เป็นหัว มันสงสัยน่าจะเป็นแล้ว ดินแตกแล้วพี่น้อง มึง นี่มันสำปะหลัง ดินกำลังแตกพี่น้อง กำลังสิเป็นหัว ล้างขากันพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ครับ มาเฮ็ดเวียก หนาวเย็น น้ำสระพี่น้อง ครับพี่น้องน้ำเย็นเย็นน้ำสระโคกสระหินแห่ นะครับฮ้อนๆโดดเมืองเด้อพี่น้องเย็นคัก บรรยากาศเขาพี่น้อง ต้นเขากำลังเขียวถือปุ๋ยพี่น้องนี่เป็นเขาหน้าดำนะครับอันที่ว่านั่นเป็นเขาหน้าผาย นี่หน้าดำพี่น้อง กำลังเขียว เขียวสวย กำลังถือปุ๋ย ครับหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปลกถั่วดิน มาให้มานามันได้เวียกหลายอย่างพี่น้อง ได้หว่านปุ๋ยพร้อมได้เก็บถั่วดินพร้อมพี่น้อง นี่นะครับทีมงานลกถั่วดิน <laughs> ลิงเอินอาย มากับทีมงานนี่ต้องซื้อยาแก้ปวด นะครับ ซื้อยาแก้ปวดยาดมนะครับกับทีมงาน เนี่ยได้เวียกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องสุขผู้สุขคนแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องบ้องปลาย
บ่มีป่องปลายพร้อมบ่ นี่เลยเนี่ยครับครับตัว แบบทีมงานเป็นลูกถั่วดินไปทานครับผม ไปหว่านปุ๋ยแล้วเดี๋ยวจะมาลก เป็นหัวบ่ เป็นหัวบ่ดีปานใด มึงถั่วดินพี่น้องมาลกถั่วดิน โอ้มันเป็นหัวบ่พี่น้อง จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ย บ่มีหยังเลยพี่น้อง ถั่วดินแรง ป่าถั่วดินนี่ป่าหญ้าบุนี่ เดี๋ยวมึงต้นไม้จูจูจู พี่น้องพี่น้อง มาหลบถั่วดินน้ำกันว่านปุ๋ยแล้ว โอเคพี่น้อง ถั่วดิน ปลูกพ่อได้กินพ่อก็ได้ซื้อ นะครับ พ่อได้กินพ่อได้บ่ได้ซื้อพ่อสู้พี่สู้น้อง โอเคมันยังสอน ครับถั่วดิน ครับ ทีมงานหลบอยู่พุ่น ที่เฮ็ดหุ่นหญ้าบ่ได้มันจะเป็นจังซี่ หนูสิมาเคลียร์ครัวกิน พี่น้อง <laughs> ห้อยหนู ดึงมาบ่มีหัว นานแม่นอีหลี
แต่ว่าหม่องบ่มีหญ้ามันก็น่าจะมีหัวเด้เนาะ
มีแต่ห้อยหนูหนูกลัวกินพี่น้อง กลัวกินหัว ถั่วดิน บ่เห็นบ่
ก็สิแก้ไปมันถูกขึ้น
หัวแน่นอน ถั่วดินพี่น้อง ถั่วดินเฮ็ดหญ้าบ่ได้ มันหกพี่น้อง มันเลยบ่เป็นหัว เป็นหัวมาหนูก็กัดก็กินเบิดนี่พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดหุ่นเฮ็ดหญ้าบ่ได้ เอาหญ้าบ่ฟัง หญ้าท่วมมัน เอาหญ้าท่วมมันถั่วดิน หัวมันก็เลยบ่เป็นหัว หัวน้อยๆ ทั้งเฮ็ดนา ทั้งเฮ็ดไฮ่มัน ทั้งเฮ็ดไฮ่ถั่วดิน ก็เลยได้แค่นี้ บ่เป็นหัว หัวบ่ใหญ่หลาย คันเฮาเฮ็ดหญ้าได้มันสิเป็นหัว หัวสิดก
ปลูกข้างล่าง
โอ้ย พี่บ้า นี่ ที่เฮ็ดหุ่นหญ้าบ่ได้มันจะเป็นจังซี่ หนูสิมาเคลียร์คั่วกิน พี่น้อง <laughs> ฮอยหนู ดึงมาบ่มีหัว น่านแม่นอีหลี
แต่ว่าหม่องบ่มีหญ้าขนาดเป็นหัวนี่เนาะ
มีแต่ฮอยหนู หนูคั่วกินพี่น้อง คั่วกินหัว หัวถั่วดิน บ่เห็นบ่
ก็สิแก้ไปมันถูกขึ้น
หัวแน่นอน มึงถั่วดินพี่น้อง มาหลกถั่วดิน โอ้ย มันเป็นหัวบ่พี่น้อง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ย บ่มีหยังเลยพี่น้อง ถั่วดินแล้ง ป่าถั่วดินนี่ป่าหญ้าบุนี่ เดี๋ยวมึงต้นไม้ จู้จู้จู้ พี่น้อง พี่น้อง มาหลกถั่วดินนำกัน หว่านปุ๋ยแล้ว โอเค พี่น้อง ถั่วดิน ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อนะครับ พอได้กิน พอได้บ่ได้ซื้อ พอสู่พี่สู่น้อง โอเค แม่ใหญ่สอน ครับ ถั่วดิน ครับ ทีมงานหลกอยู่พุ้น คลิปมาไฮ่มานา คลิปหว่านปุ๋ยข้าวผายนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง หวัดดีสู่ผู้คน อยู่ดีมีแฮง ก่อนจบคลิปนี้ครับ แถมด้วยไปเมืองแล้วงัวควายน้อยนะครับ ควายน้อยกินนมแม่พี่น้อง ไปเมืองนำกันพี่น้อง ก่อนจบ